สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมา ดูหน่ออินทผลัมนะครับผม วันนี้เราจะมาขุดไป นะครับ เราจะมา ขุดไปปลูกลองดูนะครับวันนี้สวนพระรักบ้านสงรังนะครับผม นี่ หน่อใหญ่นะครับ นี่ครับใหญ่ นะครับเราจะ ขั้นแรกเราจะมา ตัดก่อนตัดน้ำ นะครับตัดน้ำออกนะครับ นี่ครับ ตัดน้ำเพื่อจะมัดได้นะครับแล้วก็จะได้ เอาไป นะครับลองดูนะครับว่า นานแค่ไหนนะครับถึงจะออกจันทร์นะครับผม นี่นะครับ ลองดูนะครับอันใหญ่นะครับใหญ่พอสมควร นะครับ สวัสดีครับคุณมนตรีครับ นี่ครับเราจะทดลองนะครับ อันนี้เรา ตัดออกไปแล้วเรา สามารถปลูกได้เลยไหมครับคุณมนตรี
ทดสอบฝีมือครับ
ทดทดสอบดูได้ไหม
ทดสอบฝีมือครับ
เนาะ อันนี้นะครับผมจะเอาจาก สวนพ่อรักบ้านสงรังนะครับลองไปทดสอบดูนะครับผม นะครับลองลองตัดไปแล้วก็ไปปลูกเลยนะครับผมลองดู
เขาว่ามัดจุ่มที่รถ
นี่นะครับ เราก็จะ
มัดจุ่มเลย
อันนี้เราจะเอาออกยังไงครับผมยังไม่เคยเลย ใช้ใช้เลื่อยยนต์ได้ไหมครับ
ลองดู
ลองดูเนาะ
เล่นแบบแบบ ขุดออกบ่เบิดเราตัดปึ๊บเราก็งัด
โอ้มันหักไป
เราบัดนี้ หากเนี่ยมันขาดจากเงาตัว มันมันเฮ็ดให้เงาเฮ็ดให้เงาช้ำ คือเฮาเฮ็ดเฮ็ดบ่ให้หากหลุดออกจากเงาดีที่สุดเฮาตัดหากแถวนี้ให้เบิดบ่ อย่าให้ไปกระทบกระเทือน หากคันเฮางัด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  หม่องอ่อนที่สุดมัน
โอ้เอาเงามันน่ะ
เออหม่องอ่อนที่สุดมันคือหม่องหม่องหากหากดึงออกมาจากเงามันสิหลุดจากเงาพุ่นครับ คือถ้าถ้าเงาบ่ช้ำ ต้นก็สิบ่ช้ำจังซี้นะ จั่งใดเราก็นั่นแล้วเราเอาจนให้เกลี้ยงเลยจังซี้นะสิดีกว่า
ดีกว่างัดเด้
ดีกว่างัด ห้ามงัดเพราะคือประสบการณ์ที่เคยเฮ็ดนี่เฮ็ดมาแล้ว ต้นใดที่บ่งัดนะ ต้นใดที่บ่งัดเนี่ยสิติดไวกว่า มันหลุดออกมาเป็นหูโยงโคงเลยเด้
อยากถอดอ่ะเด้
แม่มันถอดออกมาเป็นหูโยงโคงเลยเด้ เอาหามหามไปไปอ้อมไปนี่ครับ โอ้ไปนี่ก็ได้นี่ อยากซื้อได้ไหน แต่ว่า
อันนี้แหละครับเราตอนที่เราปลูกเราไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ เพราะพอดี ไม่มีคนถ่ายให้นะครับ ก็เลยลำบากนิดนึง อันนี้ไม้นะครับ ไม้เราหาไม่ทันนะครับ มันมืดพอดีนะครับ ผมแล้วก็จะเอาไม้นี้ นะครับ ก็จะมัดนะครับผม
อันนี้คือค้ำไว้ใช่ไหมคะ
ครับอันนี้อันนี้คือการทดสอบนะครับผมว่าขุดมาแล้วมาปลูกเลยนะครับว่ามันจะรอดหรือเปล่านะครับผม อันนี้เราก็ปลูกเรียบร้อยแล้วนะครับผม โดยที่พันสแลนรอบนะครับ เพราะว่า ป้องกันการคายน้ำนะครับ คลิปนี้ก็เอามาให้ดูประมาณนี้นะครับผม รอดูนะครับว่าจะ รอดหรือจะตายนะครับผม <laughs> หวังว่าคงจะไม่ตายเนาะ นะครับ ต้นใหญ่นะครับผม วันนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับ